ตรงคำว่ากำลังติดตามศูนย์คน อันนี้คือน้ำฝนได้ตั้งค่าไว้นะคะ ตั้งค่าไว้ใน Facebook โปรไฟล์หลักนะคะ ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ สำหรับคนที่อยากตั้งค่า ให้กำลังติดตามเป็นศูนย์คนนะคะให้เฮ็ดตามน้ำฝนแบบนี้เด้อ ให้ทุกคนมาที่โปรไฟล์หลัก Facebook ของเรานะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดไปหนึ่งเทื่อนะคะ กดไปหนึ่งครั้ง ทีนี้เราสิมาจิ้มคำว่าการตั้งค่า เสร็จแล้วให้เลื่อนไปหาคำว่าผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ จิ้มไปหนึ่งที จิ้มไปหนึ่งทีแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนมาหานะคะ คำว่า ใครสามารถเห็นผู้คน เพจ และรายการที่คุณติดตามได้ เราสิมาตั้งค่าหม้องนี้นะคะ ใครสามารถเห็นผู้คน เพจ และรายการที่คุณติดตามได้ ให้เราจิ้มไปหนึ่งเทื่อนะคะ ทีนี้เราสิ เราสิกดคำว่า เฉพาะฉัน เสร็จแล้วนะคะ ให้ออกเลย ออกจากหน้านี้ ทีนี้เราสิมาที่ โปรไฟล์หลักเลยนะคะ จิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์หลัก มาที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็มาที่คำว่า ดูในมุมมองของ อันนี้คือสิเป็นหน้าตาที่ผู้คนเห็นนะคะ นี่นะคะสำเร็จแล้วกำลังติดตามศูนย์คน อันนี้เราตั้งค่านะคะ ตั้งค่าบ่ให้ผู้ผู้อื่นเห็น บ่ให้ผู้อื่นเห็นว่าเรากำลังติดตามจักคนจั่งซี้นะ ว่าเราติดตามเพจอิหยังแหน่จั่งซี้ ก็สิบ่ คนอื่นสิบ่สามารถเห็นได้นะคะ บัดนี้ อันนี้คือหน้าตาที่ทุกคนเห็น บัดนี้นะคะ หน้าโปรไฟล์หลักของเรา ของเราเองนะคะก็ยังเห็นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ากำลังติดตามศูนย์คนอันนี้คือคนอื่นที่เขาเข้ามาเบิ่งหน้าโปรไฟล์เรา เขาสิเห็นเป็นศูนย์คน แต่ว่าในหน้าโปรไฟล์หลัก เราก็ยังเห็น เห็นอยู่นะคะว่าเรากำลังติดตามจักคนจั่งซี้นะพี่น้อง นี่นะคะก็คือเคล็ดลับดีๆที่น้ำฝนอยากจะมาบอกพี่น้องนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนนำเด้อจ้า เพื่อสิเป็นประโยชน์กับผู้อื่น สำหรับคนที่สนใจในการ เฮ็ด Facebook สร้างคลิปวิดีโอเพื่อสร้างรายได้กับ Facebook นะคะ เพื่อสิเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ จั่งใดก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามนำเด้อจ้า